สี่แยกกบินทร์บุรี หรือว่าสี่แยกสามทหารครับ วันนี้ธาราจะพาคุณลูกค้าคุณผู้ชมไปชมที่ดิน พื้นที่ตำบลบ่อทอง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี คุณลูกค้ามาจากชลบุรี ฉะเชิงเทราครับ มาถึงสี่แยกกบินทร์บุรีเลี้ยวขวา ที่ดินแปลงนี้จะห่างจากสี่แยกกบินทร์บุรี ห้า กิโลเมตร ถนน สามศูนย์สี่ ครับ ถนนยุทธศาสตร์ในการเดินทางไปอีสานผ่านเขาปัก เราจะเลี้ยวขวาไปทางสระแก้ว โซนนี้ครับก็จะเป็นโซนแหล่งอำนวยความสะดวกครับ ตลาดสดแมคโคร โลตัส ผ่านโรงแรมแคนเทอรี่ ผ่านโกลบอลเฮาส์ ผ่านร้านค้าเหล็กบ่อทองครับ
สวรรค์อิง
ผ่านสำนักงานที่ดินกบินทร์บุรี
ตัว
เราจะต้องเลี้ยวขวาเข้าไปอีกครับประมาณ สอง กิโลเมตร
ไม่ได้ยากรับรองว่าถูกใจไม่ต้องกังวลใจสักนิด ที่ดินรายคอ
มาถึงสี่แยกวัดหนองจระเข้เราวิ่งตรงไปเข้าไปเส้นหน้าวัดหนองจระเข้ครับ เราเลี้ยวซ้ายไปออกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อทอง เลี้ยวขวาออกสี่แยกกบินทร์บุรี
ให้เรื่นด้วยสายตา อสังหาปราจีนไม่ทำให้เสียเวลา นะ
มือจึงเก่งเกษตรใช้งานได้คงทน บ้านสวนปิดครอมพร้อมให้คุณสนอง แท้รับบริการอย่างแข็งขันไม่เป็น
มาถึงแล้วครับที่แปลงนี้เนื้อที่ สองร้อย ตารางวาครับ ขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาท รวมโอนให้กับคุณลูกค้าโฉนดคุดแดงนสสี่จอ ที่แปลงนี้จะติดถนนคอนกรีต หน้ากว้างประมาณ สามสิบห้า เมตร
ช่วยเหลือไม่ทกของ
คุณผู้ชมคุณลูกค้าที่กำลังมองหาพื้นที่ในตำบลบ่อทอง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี อยู่ใกล้สี่แยกกบินทร์บุรีครับ ที่แปลงนี้ลองแวะมาชมได้เลย สภาพพื้นที่เป็นที่สวนครับที่ต้องปรับระดับขึ้นประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ก็สามารถที่จะปลูกสร้างได้แล้วครับ ไฟฟ้าน้ำประปามีพร้อม ฝั่งตรงข้ามจะเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับแพคเกจจิ้งนะครับ ตรงนี้ คุณลูกค้าที่กำลังมองหาพื้นที่ลานพักลานจอดบ้านพักอาศัย อยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรมบ่อทอง สามสาม ครับ การเดินทางเข้าออกสะดวกห่างถนนทางหลวงหมายเลข สามสิบสาม ประมาณ สอง กิโลเมตรแวะมาดูมาชมได้เลยครับ ที่ดินแปลงนี้ผืนนี้ตำบลบ่อทอง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี วันนี้ธาราพาคุณผู้ชมเข้าชมที่ดินที่ต้องการขายครับ พื้นที่ตำบลบ่อทอง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีไว้เพียงเท่านี้ ธาราขออวยพรให้คุณผู้ชมทุกท่านครับ ที่รับชมจนจบคลิปวิดีโอนี้มีแต่ความร่ำรวยเฮงๆรวยๆครับ ประกอบธุรกิจประกอบหน้าที่การงานอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จราบรื่นรุ่งเรืองทุกกิจการทุกการงาน โชคดีมีชัยทุกท่านวันนี้ธารากลับขอบพระคุณครับ
บ้านสวนริมคลอง แค่ถึงวันฝนที่เธอและฉันเคยต้อง เทรอพระกำลังใจผมคง ปลิกก่อนไม้แค่ เพียงคอมา ที่ดินแปลงไหน แปลงเล็กมีโม แต่สวรรค์อีเหมาะสมไม่ผิด